เพราะนั้นใครบ้างคะที่คนรู้จักผ่านญาติพี่น้องผ่านหรือคนแถวบ้านผ่าน แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะนั้นไปทำนะคะอย่าใจดีนะถ้าคนคุณรู้ว่าเขาผ่านที่คุณแล้วคุณไม่ให้ทำอะไรเลยเขาสิบปีเนี่ยเขาต่อสู้คุณได้นะสวัสดีค่ะสวัสดีให้เขาเช่ามานานหลายปีไม่เคยทำสัญญาเลยค่ะอาจารย์ป้ามอสไปทำเลยค่ะ สัญญาด้วยปากมันใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นป้ามอสฟังอาจารย์หมูวันนี้แล้วไม่ต้องไปบอกเขานะป้ามอสไปบอกให้เขาทำสัญญาเลยค่ะคุณไอรินบอกว่ากำลังจะถามเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เรื่องภาระจำยอมไม่ต้องเกรงใจกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักที่มาผ่านที่เราอาจารย์บอกว่าถ้าคุณไม่ทำถ้าเขาผ่านภายในสิบปีคุณต่อสู้เขาไม่ได้นะเขาสามารถต่อสู้ได้นะว่าผ่านมาเป็นสิบปีแล้วทำไมไม่ดำเนินการ รีบไปทำค่ะไม่ต้องเกรงใจเขาเรียกว่าทำนิติกรรมจดไว้เลยนะคะจดไว้ทันไหมภาระจำยอมไปทำที่ที่ดิน ผ่านมานานแล้วค่ะอาจารย์ชุมชนผ่าน